เด็กๆวันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันดีคะลูกไปเที่ยวสวนสนุกค่ะ,คะอยู่ที่ไหนคะอยู่ที่<ๆ>อุบไปกันกี่คนคะลูกสคนค่ะ,คะพร้อมหรือยังคะ นี่เครื่องเล่นอะไรคะเล่นยังไงคะลูกต้องปีนขึ้นไปค่ะไปดื้อลงมาค่ะทำยังไงจะขึ้นไปได้คะต้องขึ้นที่มีรูค่ะค่ะแล้วขึ้นไปแล้วทำยังไงต่อละลูกเล่นค่ะไปดื้อลงมาเสียวหรือเปล่าคะเนี่ยเสียวค่ะแลูก เธอจะแสักเลยเหรอคะ ี่อะไรคะเลโก้ประกอบสร้างอะไรเอ่ยสร้สางบ้านดองฟูกมานนี้มาแล้วคุณที่ไหนเนี่ย <c oughs> ไม่ว่าโบกอยากได้เลยได้สีอะไรอ้าวพุ่นชุดเกาะหรือเปล่าลกูก <c oughs> หนูไม่กล้าขึ้นไปมันเจ็บเท้าลงไปมันไม่มีอะไรหรอกอันนี้ก็เดินดิ่งๆค่ะหนูไม่ไหวเตะลอยเลยเตะลอยเดินไปลงมาเล่นเ่นเล่นเข็นตรงนี้เข็นตรงนี้ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้ Hahaha <laughs> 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 <little> yeah. <laughs> apaan เป็นยังไงบ้างคะเด็กเด็กเย็นเย็นเเ็นไข้เย็นจนมูกไหลถึงพื้นอยู่แล้วและมีอะไรอีกคะมืดไปหน่อยถ้าเพ่มแสงสว่างได้ก็จะดีมากค่ะทริเอรสีฟ้าบาดียวมากค่ะ ความรู้สึกปุ่นเป็นไงคะเล่นคนแรกเสียวมากเลยค่ะเสียวตรงไหนคะลูกเสียวหัวใจหัวใจจะร่วงไปถึงพื้นอยู่แล้วแล้วมูกก็จะไหลไปถึงพื้นอยู่แล้วแล้วก็จะโชว์ตูดด้วยเสียวมากลงเนก้าลงแต่ก้าลุงกาลงแล้วแต่วก็ตรวนเตะ 行，行、啊，行、啊，行。